สวัสดีค่ะเพื่อน สวัสดีเด้อค่ะเด้อพ่อแม่พี่น้องบ่ว่าสิเป็นชาวไทยชาวลาวชาวต่างชาติชาติใดก็ได้มาเด้อค่ะมาเบิ่งมาเบิ่งประเทศอีหยังล่ะว่าติเฮ็ดไอศกรีมนะคะวิธีการเฮ็ดไอศกรีมแดรี่ควีนค่ะขั้นตอนนะคะเอาไอศกรีมมาใส่ ring ring นี้ก็คือรูปหัวใจนะคะมื้อนี้เฮาสิขึ้นไอศกรีมในรูปหัวใจ
ใช่
ต่อมาเอาไม่ได้เหรอคือว่าบ่ทันหมูเอาบัดนี้เขาก็เอาไปเอาไอศกรีมไปปั่นเป็นช็อกโกแลตนะคะหากลูกค้าอยากได้เป็นไส้โอรีโอก็สามารถสั่งจองล่วงหน้าได้เด้อค่ะเด้อสั่งจองล่วงหน้าได้สองมื้อแล้วบัดนี้เฮาปั่นมาแล้วแล้วเฮาก็เอาไอศกรีมมาใส่ค่ะ เอาไอศกรีมมาใส่ใส่ในอันกรอบของเขานี่แหละบอกง่ายๆนี่แหละค่ะใส่ใน ring นี่แหละค่ะเฮ็ดขึ้นกรอบได้เลยค่ะใส่ ring เพราะว่าเค้กไอศกรีมเขาเป็นอะไรที่แบบ special มากๆเลยนะคะเดี๋ยวบาดที่นี่ใส่แล้วๆกะ
น้ำลาย ยามุน
ใส่ไอศกรีมแล้วๆปาดไปให้มันทั่วๆปาดไปให้มันงามๆเฮ็ดงามๆ
เอาแต่ก็ลืมบอกท่านผู้ชมว่าอย่าลืมเฮ็ด
ก็จะมุดท้อง แล้วไอ้ก็จะไปจับ
อัน
ตึม
อัน
แล้วไอ้ก็จะหลุด
เอียงอ่ะ
บิสบิสกิตบิสกิตบิสกิตผสมดิบซอกนะจ้า
ตอนนี้ เออบิสกิตบัดที่นี่ ค่ะตอนนี้เขาใส่เป็นโกโก้ฟัดไปแล้วค่ะ
แล้วก็มาใส่อันนี้บิสกิตผสม
แล้วก็มาใส่กับ บิสกิตผสมนะคะ
ดิบซอก
เพื่อให้รสชาติรู้สึกว่ากลมกล่อมนุ่มนวลหอมอร่อยนะคะ
แต่ในตู้เย็นเรามีเต็มเล
เน้นๆเลย
เอามันก็
ย
ค่ะ ใส่เข้าไปเลยค่ะ ใส่ลงไปละลายค่ะกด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 ลงไปนะคะ
ศุกร์เสาร์ไหม พี่พันธุ์บอกศุกร์เสาร์
ฉันไหนเลย ไม่เคยจะหวนมา ลม เจ้าขา พัดพา เธอมาได้ไหม
ออกมาเดี๋ยวนี้
ลมเอ่ยลมเจ้าผ่านพัด
เดี๋ยวกล้องจะโยนใส่เดลิควีน
พาถ้อยคำรัก
ออกมา
ต่อจากนี้ไป
จากฉัน
เราก็จะเป็นการปิดหน้าไอศกรีมนะคะ
วอนสายลมเจ้านั้นช่วยพัดไปบอกเธอ
ใส่เลยค่ะ ลูกค้านะคะสามารถสั่งหน้าตาเค้กได้ตาม
คนที่คอยตรง
อยากลอง
ที่ลูกค้าต้องการเลยนะคะต่อไปมีโปรโมชั่นวันแม่นะคะ
นี้ ยังคิดถึงเขาคิดถึงเธอ
วันที่ สิบสองสิงหาเขาเริ่มสั่งได้ตั้งแต่หนึ่งสิง
ว่าเมื่อไรเขาจะ
แล้วมันก็
หาเป็นต้น
ได้
จะบีบ
ไปค่ะ
เจอได้
แล้วมันก็จะ
เค้ก
เจอ
ตาย
วันแม่นะคะ
อีกครั้ง
เค้กก็จะตุยเย่
ก็คือ สามารถสั่งได้นะคะ สี่ร้อยยี่สิบเก้า บาท
ก็จะตุยเย่
ลูกค้าค่ะ สั่งเป็นรูปหัวใจรูปวงกลมรูปหยังก็ได้เด้อค่ะอยากได้สีใดก็บอกค่ะ
เพราะเค้กมัน แล้วเราก็จะผ่าไส้เค้ก
แต่ว่า
ไปแม่
ขั้นตอน
วันแม่
ต้องใจ
วนมา
ค่ะเพราะว่า
อายกโชว์หน่อยค่ะ
มันเฮ็ดโดนและก็ต้องใช้เวลาใส่ไอศกรีมมันก็ยัง
รูปหัวใจ
ละลายมันสิบ่อร่อย
โอเคค่ะ
ของเรานะคะสามารถสั่งได้ทั้งสี่ที่ค่ะ